สนับสนุนโดย เอ็กโก้ กรุ๊ป พลังงานเพื่อชีวิต
จนถึงวันนี้คำว่าจอดำก็ยังเป็นสิ่งที่พูดถึงกันอยู่เรื่อยๆ และล่าสุดก็มีการพูดถึงเรื่องจอดำขึ้นมาอีกสำหรับ
ค่ะ
สมาชิก ทรู เป็นยังไงอะคะ
ค่ะ ก็วันนี้มีข่าวออกมาว่าสมาชิก True เนี่ยจะเจอจอดำ
ข่าวร้ายสิ
ข่าวร้ายก็ก็คือแต่หนึ่งคืน คือคืนวันอาทิตย์เนี่ยตั้งแต่ห้าทุ่มถึงเช้าวันจันทร์ ทาง True เนี่ยจะปิดออกอากาศก็คือจะเป็นจอดำทุกช่องเลย
ค่ะ
แล้วก็สมาชิกเนี่ยสามารถที่จะรับชมรายการที่ชมต่อเนื่อง คือรายการสด เช่นกอล์ฟ พี จี เอ เทนนิส ได้ทาง Facebook ของ True
อืม เขาจอดำทำไมอะคะ
ก็คือเขาจะมีการปรับปรุงระบบนะคะ คาดว่าจุดมุ่งหมายเนี่ยมีสองอย่าง อย่างหนึ่งก็คือการปราบปรามกล่องเถื่อนที่ไม่มีลิขสิทธิ์
อืม ค่ะ
ก็คือการใส่ดีโค้ดใส่สัญญาณใหม่ แต่จุดประสงค์อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นจุดประสงค์หลักด้วยก็คือการเพิ่มช่อง HD อีก สิบเจ็ด ช่อง เพื่อที่จะมาตอบรับกับคอนเทนต์ทางด้าน HD ที่เพิ่มขึ้นสำหรับสมาชิก
อืม คือคุณภาพจะดีขึ้น
Gold แล้วก็ Platinum ค่ะ คือปกติทุกวันนี้ช่อง Platinum เอ่อ ช่อง HD เนี่ยยังไม่เยอะขนาดนี้ แต่หลังจากจอดำครั้งนี้เนี่ยก็จะเปิดตัวมาอีก
ค่ะ
สิบเจ็ด ช่อง ซึ่งสมาชิก Platinum เนี่ยจะได้ชม แล้วก็ส่วนหนึ่งก็สมาชิก
อืม
Gold Package ก็จะได้ชม
จริงๆแล้วก็คือเป็นการจอดำเพื่อที่จะไปพัฒนาให้มันให้มันก้าวหน้าขึ้น
ค่ะ แต่ก็จะมีข่าวดี ก็คือว่าในช่องที่เขาเพิ่มเนี่ย มันจะมีช่องหนึ่งที่เรียกว่า HD Showcase ช่องนี้จะเป็นช่องที่ถ่ายโอลิมปิก
อืม
และจะเป็นโอลิมปิกระบบ
ก็ชัดขึ้นสิ
HD
ค่ะ
ค่ะ
อืมก็เพราะฉะนั้นที่บอกว่าทรูจะจอดำจริงๆแล้วมันไม่ใช่ข่าวร้ายหรอกจริงๆแล้วเป็นข่าวดี
ใช่
เพียงแต่ว่าในคืนนั้นจะต้องไปหาช่องทางในการ
ก็ดูได้ที่ Facebook ค่ะ
ดูทางอื่น ค่ะทีนี้ก่อนหน้านี้ที่พูดถึงเรื่องจอดำของโอลิมปิก
ก็ ก็เป็นข่าวดีเหมือนกันว่าทางกสทชเนี่ย เอ่อ คือคุณณทีเนี่ยได้ออกมายืนยันว่าได้เจรจาคุยกับทางทีวีพูผู้ที่ซื้อสัญญาลิขสิทธิ์ของโอลิมปิกมาแล้วว่าไม่มีจอดำแน่นอนในทุกแพลตฟอร์มเช่นถ้าเราดูดาวเทียม
ค่ะ
พี เอส ไอ หรือเราดูผ่านกล่อง True เนี่ยก็จะดูโอลิมปิกได้
ค่ะ
เพราะว่าทางกสทชเนี่ยตอนนี้บอร์ดได้อนุมัติ เอ่อ กฎที่ยังไม่มีชื่อภาษาไทยนะคะ ว่า must carry ก็คือเป็นกฎที่ว่าถ้า
ค่ะ ไปไหนไปด้วยกัน
คุณ ถ่ายรายการ
ไม่ว่าช่องทางไหน
ออกฟรีทีวีเนี่ยคุณก็ต้องทำให้ ผู้ชมชมได้ทุกแพลตฟอร์มของการดู
อืม ไม่ว่าจะเป็นระบบไหนก็ต้องดูได้
ค่ะ ค่ะ ก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยเรื่องจอดำก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวอะไรต่อไป
ค่ะ เป็นข่าวดีทั้งหมด
ค่ะ
ค่ะ และในอนาคตก็ไม่น่าจะมีเรื่องจอดำเกิดขึ้น เพราะว่าถ้าเราบอกว่ากสทช.ตอนนี้กำลังจะออกกฎ must carry อันนี้ออกมา
ค่ะ คือเขาผ่านมติบอร์ด ถ้ากฎนี้ออกมาปั๊บเนี่ย ก็คือว่าไม่ว่ารายการอะไรที่จะมาฉายทางฟรีทีวีเนี่ย ก็มีกฎหมายบังคับอยู่ว่าจะต้องออกทุกแพลตฟอร์ม
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามต่อไปแล้วกันว่าไม่ว่าจะเป็นสมาชิก ทรู ก็จอ
หรือจะดูทางจานต่อไปนี้ก็อาจจะไม่ต้องอกสั่นขวัญแขวนกับเรื่องจอดำต่อไป
ค่ะ ค่ะ